สวัสดีครับทุกคน พวกเรานี่ไง Thailand ก็ยังคงอยู่กันที่ตัวเมืองน่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน EP นี้พวกเราจะพาทุกคนมาเช็คอินกันอีกสักหนึ่งสถานที่ ที่พวกเราเชื่อกันว่า หากใครที่ได้มาเยือนจังหวัดน่านแล้วก็ ต้องไม่พลาดที่จะมาเช็คอินกันอย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นสถานที่ใด เราไปชมพร้อมๆกันเลย แต่ที่สำคัญก่อนที่จะไปชมกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ อีกหนึ่งสถานที่นะครับ เมื่อมาน่านแล้วต้องมาให้ได้นะครับ ที่นี่คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะครับ และจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับ เป็นไฮไลท์เลย ที่นี่ก็คือซุ้มลีลาวดี เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับว่าบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนั้นมีอะไรให้เราชมบ้างไปครับ
Okay.
ใช่แล้วล่ะครับ ที่นี่ก็คือซุ้มลีลาวดี ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ซึ่งถือว่าเป็นจุดยอดฮิตของนักท่องเที่ยวสายถ่ายรูปเลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่จะมีต้นลีลาวดีที่ปลูกเป็นแนวเรียงรายกันอยู่สองข้างทางเดิน และแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาโน้มเอียงเข้าหากัน จนกลายเป็นอุโมงค์ต้นลีลาวดี ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดน่าน และเป็นจุดเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากซุ้มลีลาวดีที่เป็นไฮไลท์แล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ถือว่าน่าสนใจนะครับ อยู่ที่เดียวกันเลย เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นอะไร มองจากซุ้มลีลาวดีเข้าไปด้านใน เราก็จะเห็นอาคารโบราณสีเหลืองหลังใหญ่ ตั้งสูงตระหง่านสวยงาม สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งอาคารหลังนี้ แต่เดิมเคยเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครน่าน เรียกว่าหอคำ ปัจจุบันได้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ภายในได้จัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุ และประวัติศาสตร์ของเมืองน่าน ตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพื้นเมืองภาคเหนือ และชาวเขาเผ่าต่างๆ และสิ่งที่สำคัญที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ งาช้างดำ ถือเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเลยล่ะครับ ครับและสำหรับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่านนะครับ ข้างในก็จะบรรจุไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ของชาวน่านนะครับ
Yes.
ก็วันนี้ขออนุญาตไม่พาเข้าชมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเรามีเวลาค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปต่อนะครับ
Okay.
ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหน
Okay.
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ กับพวกเรานี่ไง Thailand บ๊ายบาย ใน EP นี้พวกเรามีเวลาค่อนข้างน้อย เพราะพวกเรามีโปรแกรมที่จะต้องออกเดินทางไปให้ถึงที่หมายก่อนค่ำเลยไม่ได้พาทุกคนเดินชมให้ทั่วบริเวณ ก็เอาเป็นว่า แวะมาถ่ายรูป และพาทุกคนมาชมบรรยากาศของซุ้มลีลาวดี ที่ถือว่าเป็นจุดยอดฮิตที่สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเมืองน่านแล้วกันนะครับ สำหรับใน EP นี้ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสถานที่ต่อไปกับพวกเรา นี่ไง Thailand สวัสดีครับ